แต่กว่าจะมาถึงจุดนี้ รอรถไฟมาสี่ชั่วโมงโคตรไม่มีอะไรจะทำน่าเบื่อสุดๆ และเราก็พบกับคุณเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมาห้าปีหรือเปล่าวะ นี่ก็อีกคนหอบหัวกันมาหมด
เป็นไงบ้างคะทุกคน
อันนี้นะคะ